หน้าเงี้ยหน้าเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยนะคนชอบโกรธ หน้าเงี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ย ตัวใหญ่ๆเงี้ย บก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 บอมบอมบอมเงี้ย <laughs> คิดที อย่าไปใกล้สิเดี๋ยวเขาตีหน้าเอาลูก หุย ไม่เอาไม่เอาเขาเสียงขู่แล้วเห็นไหม ไหนมาเฟียหลบสิลูกมีเอาผ้าก่อน เอาฟึ่มเอาไป แยกทาง แยกทางก่อน ไป อ้วนลูก อ้วนอ้วนมังนี่ลูกมา โอ้ใครแกล้งใครแกล้งใครแกล้ง อุ้ยใครแกล้งเนาะใครแกล้งใครแกล้ง พี่น้องกันนะลูกนะอย่าตีกันลูก นะคนเก่งลูก ไปกินนมก็หายนะ ว่าไงจ๊ะ ยังไม่ไปยังไม่เลิกยังไม่เลิกยังไม่เลิก ไม่เลิกไม่เลิกยังไม่เลิก ออกมาจากตรงนี้ก่อนนะ มีอุ้มอ่ะ อุ้มอุ้มอุ้ม อย่าไปตีกันนะลูกไป ถอยหลังไปเลยคนนี้ คนนี้ก็ชอบตีไง เขาหลอกอ่ะไงล่ะ ห้ามแมวไม่ให้ทะเลาะกัน อ่ะไปแล้วอย่าไปตีกันอีกนะ อย่าไปเจอกันอีกล่ะ ต่างคนต่างไปลูก เข้าบ้านไปซะ จ้ะ ดีจ้ะ <laughs> เข้าวิมานเมฆของเธอไปจ้ะ เอาอะไรเนี่ย มาเนี่ยอยู่กับมามินี่คนนี้ ขึ้นมาให้ครบทุกคนยัง เริ่มมานะ ดีกันไหม เจองี้ดีกันเลยว่างั้นนะ เจอกันครั้งนี้เลิกทะเลาะเลย มีหนมมานะก็เลิกทะเลาะกันทันทีเลยครับ มีขนมมาดีจริงสามัคคีกันเลย สามัคคีกันเลยทีเดียว อ่ะเดี๋ยวรีดก่อน สามัคคีกันเลยทีเดียว เออ สามัคคีเลยกินก็ไม่กินดี หน้าอย่ายับย่นลูกเดี๋ยวริ้วรอยมา ต้องทำหน้าให้มันตึงๆนะลูก เดี๋ยวริ้วรอยมาก่อนวัยมันสมควร ให้ดี ช่วยให้แมวหายทะเลาะกันหน่อยอะค่ะ โอ้ยทำอะไรมาให้กินเนาะมันยาเสพติดเลย เนอะ เออเหอลิ้นชมพูด้วยหนูลิ้นอะไรนี่ก็ลิ้นชมพู เอางั้นเลยเหรอลูกเหรอ เอาใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห เอาไปคนเดียวเลยเอา หมดไปเลย แยกย้าย แยกย้ายไปเลย ชื่นใจไหมลูก เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบ <laughs> เจี๊ยบเจี๊ยบเจี๊ยบเป็นเสียงเรียกของแมว แมวไม่อยู่นิ่งมันจะวิ่งไปมา